ครับก็มาต่อกันเลยนะครับกับการไล่ลมเบรกนะครับ หลังจากที่ทำการล้างแล้วก็ นะครับล้างแล้วก็ทำการประกอบลูกสูบเบรก นะครับ เช็คลูกสูบเบรกเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ เช็คการประกอบนะครับลื่นไหมนะครับ ทีนี้ก็มาถึงการไล่ลมเบรกนะครับ เทคนิคการไล่ลมเบรกก็ประกอบเข้าไปตามปกตินะครับ เติมน้ำมันนะครับ อันนี้น้ำมันผมเติมแล้วเด้อนะครับ นะครับ จริงๆแล้วเทคนิคของอาจารย์ช่างแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อาจารย์ช่างบางท่านอาจท่านอาจจะให้ย้ำนิดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือจริงๆแล้วผมก็ต้องย้ำแหละนะครับ แต่ตอนนี้คือ เวลาบีบอ่ะ นะครับ มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง ไล่ลมนะครับทำไม่ได้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ยางรัดเอานะครับ แทนการบีบนะครับ มือหนึ่งผมก็ต้องมา ปล่อยน้ำมันเบรกนะครับอ่ะนะครับ อันดับแรกนะครับ ย้ำลักษณะนี้ก่อนนะครับ เปิดฝาดีไหม มันจะกระเด็นขึ้นมาไหมล่ะ นะครับ อ่านี่นะครับ จริงๆแล้วท่านอาจารย์ช่างอยากให้ อ่า อาจารย์ช่างหลายๆท่านอยากให้ทำแค่นี้นะครับ ไม่ต้องกดเข้าไปเยอะนะครับ ลมจะหมดเร็วนะครับ อ่าอันนั้นก็คือเทคนิคของช่างแต่ละท่านนะครับ นะครับ ครับแต่ของผมนะแบบนี้เลยนะครับ ไล่ให้ตึงมือก่อนนะครับ มือเดียวครับจะช้าหน่อยนะครับคลิปยาวแน่นอนเลย นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวลองไล่ออกตรงนี้ก่อนนะครับ จะมีอากาศออกไหมนะครับ อ่านะครับ น้ำมันมาถึงนี่แล้วนะครับ เหลือลงข้างล่างนะครับ มือเดียวอย่างนี้แหละ ต้องใช้เชือกมัดครับ นะครับ ก็เหลือไล่ลงข้างล่างเลยนะครับ ข้างบนมาแล้วแหละนะครับ นะครับเหมือนไม่มีฟองอากาศเหมือนไล่ไม่ไปนะครับ อ่ะนะครับ เบอร์นี่เบอร์แปดป่ะเนาะนะครับ อ่านะครับ นะครับ อ่ะ นะครับค่อยไล่ไปพี่น้อง นะครับ มือเดียวไม่ถนัดดีเนาะ นะครับ นะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ นะครับมีลมออกมาแล้วนะครับ น้ำมันไปถึงด้านล่างแล้ว สังเกตด้วยนะครับว่าน้ำมันลดลงไปนะครับ อันนี้เริ่มตึงมือแล้วนะครับ เริ่มตึงมือแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเติมน้ำมันเบรกก่อนนะครับเพื่อนๆก่อนที่น้ำมันเบรกจะหมดนะครับ นะครับ นะครับเติมไปแล้วนะครับ นะครับอันนี้หนังยางหนังยางดึงไม่เข้าแล้วนะครับไล่เลยนะครับข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ผมต้องรีบล้างด้วยแหละน้ำมันเบรกหยดโดนสีรถแล้วนะครับ นะครับ จริงๆก็ได้แล้วแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่แรงกว่านี้ก็หัวทิ่มพื้นแหละนะครับ นะครับเป็นอันว่าได้แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับไล่มือเดียวนะครับ ไม่มีอากาศออกแล้วนะครับ กดหนังยางไปเลยนะครับ ปิดฝาก่อนกระเด็น นะครับ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับเพราะว่าไม่ติดแฮนด์นะครับ อันนี้ออกแรงบีบนะครับ นะครับ ถ้ากดเบรกถึงขนาดนี้ก็ ล้อล็อกหัวทิ่มพื้นนะครับ เอานะครับวันนี้ก็ ทำคลิประบบเบรกมา สองสาม ตอนนะครับเกี่ยวกับดิสเบรกการล้างปั๊มเบรกนะครับ ก็สุดท้ายนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ อาซินกันฝุ่นนะครับผมไม่แนะนำให้ถอดออกนะครับ รถบ้านนอกรถใช้งานจริงๆนะครับฝุ่นดินโคลนนะครับ จะเข้าไปกับลูกสูบเบรกนะครับไปกัด ลูกสูบเบรกณบริเวณช่วงซีล ตัวในนะครับอาจจะทำให้ซีลรั่วได้นะครับแต่แน่นอนครับรถสนาม นะครับ รถสนามใช้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ ก็ไม่เป็นไรรถแต่งนะครับแต่ถ้ารถใช้งานบ้านๆก็ควรจะนะครับ ใส่ซีลกันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายก็ทำคลิปมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่อยากให้ทุกท่านไปดัดแปลงอะไรมากมายนะครับเห็นล้อฝืดๆก็เปลี่ยนออกเถอะนะครับซีลล้ออ่า ไม่ใช่ซีลล้อสิ <laughs> นะครับเอาผิดครับพี่น้อง เปลี่ยนออกเถอะครับไอชุดซ่อมปั๊มล่างหรือว่าซีลลูกสูบเบรกนะครับ บางทีอาจจะล้อฝืดเพราะจานดิสเบรกคดก็ได้บางทีอาจจะล้อฝืดเพราะ อ่า คาลิปเปอร์ติดตายนะครับเกิดขึ้นได้จากหลายส่วนหลายสาเหตุนะครับเพื่อนๆบางทีก็อาจจะเป็นที่ในส่วนของผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกบางยี่ห้อ นะครับ เอานะครับ บางทีก็เป็นอยู่ที่ปั๊มบนก็ทำคลิปมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับสวัสดีครับ